เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาว Donlaya Plodjinda ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 บรรจุเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2560 อายุราชการ 6 ปี ดิฉันทำหน้าที่เป็นครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และสอนในทุกกลุ่มสาระประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ โรงเรียนบ้านคลองใหญ่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี มีนักเรียนจำนวน 107 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คนค่ะ จากการสังเกตสภาพปัญหาจากการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่ผ่านมา พบว่านักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียนวิทยาศาสตร์ เนื่องจากว่านักเรียนมองว่าวิชาวิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่เนื้อหาเข้าใจยาก ไกลตัว แล้วก็ไม่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ประกอบกับโรงเรียนดิฉันเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ครูหนึ่งคนจะต้องสอนประจำชั้นทุกรายวิชา ซึ่งตัวดิฉันเองเป็นครูเอกวิทยาศาสตร์ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำให้ในชั้นอื่นๆ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เป็นครูเอกอื่น ซึ่งไม่มีความถนัดในการสอนด้านรายวิชาวิทยาศาสตร์ บางห้องนะคะก็จะสอนวิทยาศาสตร์โดยการบรรยาย และในบางห้องก็จะสอนวิชาวิทยาศาสตร์โดยการใช้ DLTV นักเรียนไม่ได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งเป็นความรู้ที่เป็นความจำนะคะ แล้วก็เป็นความรู้ที่ไม่มีความคงทนถาวร ส่งผลให้การเรียนรู้ของนักเรียนในรายวิทยาศาสตร์ ไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็เต็มศักยภาพค่ะ ดังนั้นดิฉันเล็งเห็นปัญหานี้นะคะ จึงออกแบบการเรียนรู้โดยให้เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองนะคะ แล้วก็เน้นไปที่กระบวนการกลุ่ม ดิฉันได้เลือกแผนจัดการเรียนรู้เรื่องการเกิดหินอัคนี หินเนิร์ดเกิดขึ้นได้อย่างไร ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับเหตุผลที่เลือกใช้แผนนี้นะคะ เพราะว่าหินเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนมากๆนะคะ เด็กๆจะเจอหินในทุกๆวัน ดิฉันจึงอยากให้เด็กๆได้รู้ว่าหินแต่ละชนิดที่เด็กๆได้เห็นเนี่ยเป็นหินประเภทไหน และหินแต่ละประเภทมีที่มาหรือเกิดขึ้นได้อย่างไรนั่นเองนะคะ อย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าการที่จะเกิดหินแต่ละประเภทนั้นต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน ดิฉันจึงออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถอธิบายการเกิดหินอัคนีได้ในเวลาอันสั้น และใกล้เคียงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง นักเรียนจะสามารถเชื่อมโยงความรู้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนไปใช้ในสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นได้อีกด้วย และจะทำให้นักเรียนได้รู้เลยว่าการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มีความสำคัญ มีความเกี่ยวข้องกับตัวเขา แล้วก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โดยแผนการจัดการเรียนรู้ในแผนนี้ ดิฉันใช้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน หรือ 5E ประกอบกับการใช้กิจกรรม Active Learning ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และเน้นกระบวนการกลุ่ม แบ่งหน้าที่การทำงาน และมีการแสดงความคิดเห็นร่วมกันภายในกลุ่มค่ะ โดยในขั้นที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจ คุณครูได้ทบทวนความรู้ครั้งที่แล้วนะคะ เรื่ององค์ประกอบของหินโดยใช้ PowerPoint นะคะ เป็นการสรุปความรู้ หลังจากทบทวนความรู้เดิมเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนตัวแทนนักเรียนออกมาสาธิตการทำภูเขาไฟระเบิด แล้วคุณครูก็จะใช้คำถามเชื่อมโยงว่าการที่ภูเขาไฟระเบิดนี้เป็นเกี่ยวข้องกับหินชนิดใดนะคะ แล้วหินอัคนีที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิดยังมีการเกิดขึ้นแบบอื่นอีกหรือไม่ เชื่อมโยงไปถึงการทำกิจกรรมในขั้นที่ 2 สำหรับขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหานะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนได้เริ่มทำกิจกรรมเรื่องหินหนืดเคลื่อนตัวอย่างไรนะคะ คุณครูก็จะแนะนำอุปกรณ์และวัสดุในการทำการทดลองนะคะทำแบบจำลองในครั้งนี้ เด็กๆก็จะทำการทดลองตามขั้นตอนที่คุณครูเขียนไว้ในใบงานนะคะ ใบกิจกรรม จากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะ คาดคะเนว่าเมื่อเราเรียงเทียนไขทรายและน้ำตามลำดับชั้นเป็น 3 ชั้นแล้วเนี่ย เมื่อเราให้ความร้อนจะเกิดอะไรขึ้น คุณครูก็จะให้เด็กๆคาดคะเน แล้วก็นำเสนอผลการคาดคะเนนั้น หลังจากนำเสนอผลการคาดคะเนของนักเรียนแล้ว นักเรียนทุกกลุ่มก็จะได้ทำการทดลองนะคะ เพื่อสังเกตการเคลื่อนตัวของหินหนืดขึ้นค่ะ ระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนก็จะได้สังเกตบันทึก แล้วก็สรุปผลการทดลองลงในใบกิจกรรมค่ะ สำหรับขั้นที่ 3 นะคะ ขั้นอธิบายและลงข้อสรุปนะคะ นักเรียนตัวแทนนักเรียนจะออกมานำเสนอผลการทดลองของแต่ละกลุ่มนะคะ ว่าผลการสังเกตของตัวเองเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆก็จะได้อธิบายจากสิ่งที่เขาได้ลงมือทำไปนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะมีคำถามนะคะ ให้เด็กๆได้สรุปนะคะ ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ เด็กๆเชื่อมโยงไปยังสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นในการดูซิว่าหินหนืดเคลื่อนตัวอย่างไรนะคะ หลังจากที่คุณครูใช้คำถามถามนักเรียนแล้วก็จะมีการสรุปเพิ่มเติมโดยใช้ PowerPoint นะคะ เป็นการสรุปความรู้เกี่ยวกับว่าหินหนืดเคลื่อนตัวอย่างไรนะคะ ประกอบกับมีวิดีโอนะคะทำให้เด็กๆเห็นภาพการเคลื่อนตัวของหินหนืดในสถานการณ์จริงนั้นเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ ขั้นที่ 4 ขั้นขยายความรู้นะคะ คุณครูก็จะขยายความรู้ว่าหินอัคนีแต่ละประเภท หินอัคนีพุ หินอัคนีแทรกซ้อนนะคะ มีชื่อว่าอะไรบ้าง แล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ก็จะนำเสนอผ่านรูปแบบของ PowerPoint ค่ะ สำหรับขั้นสุดท้ายขั้นที่ 5 นะคะ ขั้นประเมิน คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ได้ทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนหรือว่า cloze test นะคะจำนวน 5 ข้อเพื่อ เป็นการเช็คความรู้ซิว่าตั้งแต่เริ่มเรียนการทำกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำมาเนี่ยนักเรียนมีความรู้มากน้อยแค่ไหนค่ะ จากการสังเกตและการจัดการเรียนรู้นะคะ พบว่านักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้ด้วยความตั้งใจและมีความสนุกสนานนะคะ สามารถปฏิบัติกิจกรรมทุกกิจกรรมได้ถูกต้องสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และผ่านจุดประสงค์ในการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ทุกจุดประสงค์ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับฟังสภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ